สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับฟิล์มสำหรับ Samsung A ห้าสี่ นะครับ อันนี้ผมเลือกของฟิล์มโฟกัสมาครับ ในกล่องก็จะมีเป็นอุปกรณ์การติดมาให้นะครับ ผมสั่งฟิล์มด้านหลังมาด้วยนะครับ เป็นเคฟล่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังดูวิธีติดไปด้วยนะครับ ทางร้านก็จะมีวิธีแนะนำให้ชมนะครับ เราไปเริ่มติดกันเลยครับ ก่อนอื่นผมก็ทำความสะอาดหน้าจอ จริงๆควรมีผ้ารองด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการลื่นของโทรศัพท์แล้วเราก็วางฟิล์มลงบนหน้าจอนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวเหนียวๆนะครับ ให้เราลองวางนะครับ ลงไป พยายามวางให้บพอดีนะครับ กับขอบบนขอบล่างขอบข้างนะครับ นี่ผมก็ลองอยู่หลายรอบเหมือนกันครับ เราก็ยกขึ้นทั้งแผ่นนะครับ แล้วก็ค่อยๆดันใช้ตัวไม้พายที่เขาให้มานะครับ ดันด้านล่างจะมีเป็นตัวสติกเกอร์เนี่ยสีขาวขุดลองอีกทีนะครับ ดันแล้วก็รีดนะครับ อันนี้ก็เป็นการติดครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ให้ร้านติด แต่รอบนี้อยากจะเซฟเงินนะครับ ก็ลองซื้อมาติดเอง กะว่าถ้าติดไม่ได้ก็ไปร้านเหมือนเดิมครับเดี๋ยวมาลองดูอีกด้านนะครับ ทำเหมือนด้านแรกเลยครับ ยกขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆลูดอย่าหยุดนะครับ ลูดไปเรื่อยๆ ลูดให้สุด แล้วมันก็จะดันตัวที่เป็นตัวรองออกไปเองนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูว่ามีฟองอากาศอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเราก็จะมาใช้ตัวแผ่นสติกเกอร์เล็กๆนะครับ มาเก็บพวกรอยฟองอากาศอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ เหมือนให้ร้านติด ฟิล์มใสตัวนี้ผมซื้อมาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ของโฟกัส เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ต่อไปผมก็จะมาติด ตัว เป็นฟิล์ม เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ วงแหวนนะครับสำหรับป้องกันรอยที่กล้องนะครับ ตัวนี้ก็สั่งจาก Shopee เช่นกันนะครับ ราคา แปดสิบเก้า บาท ก่อนอื่นก็ทำความสะอาดกล้องนะครับ อันนี้ใช้ผ้าเช็ดแล้วก็ใช้ตัวดึงฝุ่น ขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่องส่องดูหน่อยว่า มันยังมีพวกฝุ่นเป็นเม็ดๆหลงเหลือไว้ไหม ถ้ามีเราก็ดึงออกนะครับ อย่าให้มันคาอยู่ที่กล้องนะครับ เพราะตัวนี้ถ้าติดแล้วน่าจะดึงออกยากนะครับ แล้วแกะกาวด้านหลังออกนะครับ แล้วก็ติดครอบลงไปทั้งทั้งแผ่นเลยครับ พอวางได้พอดีก็กดลงไปเลยครับ เพื่อให้ตัวกาวของตัววงแหวนทั้งสามวงนะครับ ติดเข้าไปที่ตัว ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ พอผมยกขึ้นมาปรากฏว่าติดไอ้ตัวนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ ต้องกดเข้าไปรอบหนึ่งเพื่อให้กาว มันเข้าไปเกาะกับตัว ฝาหลังนะครับ อ่า อันนี้คือเรียบร้อยครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมลองใช้แล้วนะครับ เวลาถ่ายรูปก็ไม่ได้เพี้ยนหรือว่ามีมีการตกกระทบของแสงที่มันแปลกไปนะครับ ใช้แล้ว งานเหมือน ครับ ต่อไปก็มาลองใส่เคสดูนะครับว่ามันจะติดกับเคสไหม เพราะว่า มันจะวงแหวนจะใหญ่ขึ้นมาจากกรอบเดิมนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็ลองเอาเคสมาใส่ดู ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวฝาครอบของเคสก็ไม่มา มาตัว ไม่มาโดนตรงกล้องนะครับ ต่อไปผมก็จะมาติดตัวสติกเกอร์เคฟล่าฝาหลังนะครับ อันนี้ก็ติดเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็จะได้ป้องกันฝาหลังไปด้วยนะครับ ไม่ให้เป็นรอยเพราะฝาหลังรุ่นนี้จะเป็นตัวกระจกนะครับ วิธีการติดก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ก็ลอก ตัวสติกเกอร์นะครับ ออกมานะครับ แล้วก็ติดลงไปเลยครับ แล้วก็ใช้ตัวไม้พายนะครับ รูดเพื่อไล่ฟองอากาศเหมือนเดิมนะครับ เหมือนติดกับเหมือนที่ติดฟิล์มด้านหน้าครับ แต่ว่าด้านหลังจะติดง่ายกว่าครับ หลังจากติดเสร็จนะครับ ก็ไล่ฟองอากาศแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าใครสนใจตัวฟิล์มหลังตัวนี้นะครับ เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้เช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้จะมีทั้งหมด สาม อย่างที่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ จะมีเป็นฟิล์มใสด้านหน้านะครับ ตัวครอบกล้องแล้วก็เป็นตัว ฟิล์มด้านหลัง ซึ่งแต่ละอย่างราคาไม่แพงนะครับ ตัวฟิล์มก็ เจ็ดสิบเก้า บาท ตัวครอบกล้อง แปดสิบเก้า แล้วก็ตัวฟิล์มด้านหลังนี่แค่ ยี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวยังไงลองไปช้อปปิ้งนะครับซื้อตามกันได้นะครับ รับรองว่าของดีมีคุณภาพนะครับ เพราะผมลองมาแล้วครับ ขอบคุณครับ